สวัสดีแฟนเพจ Facebook กาบอลนะครับมาพบกับจารอู๋อุดมศักดิ์เหมือนเช่นเคยนะครับในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะครับ ก็คงจะมาพูดถึงฟุตบอลพรีเมียร์1คู่นะครับ ที่จะเตะกันในคืนวันเสาร์เนี่ยนะครับก็เบรนท์ฟอร์ดเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้กำลัง เป็นข่าวน่าปวดหัวทีเดียวนะครับตามซื้อทั้งกองกลางกองหน้าเต็มไปหมดนะครับก็ไปดูความเคลื่อนไหวกันก่อนนะครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดตัวเดิมๆที่เจ็บก็เหมือนเดิมนะครับเอธานเป็นน็อกเซกี้คานอสนะครับคริสโตเฟอร์ไอเจอร์ก็เป็นพวกตัว เก่าๆที่เจ็บอยู่นะครับก็เจ็บกันเป็นเดือนนะครับก็ได้ตัวใหม่มานะครับกองกลางทีมชาติเดนมาร์กนะครับมิเกลดามสการ์ดเพิ่งจะมาจากซามโดเรียวันพุธที่ผ่านมานี้เองนะครับก็ต้องรอลุ้นว่าจะฟิตพอได้ลงเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับเกมล่าสุดนะครับโดนเลสเตอร์นำไปก่อน 2-0 กลับมาไล่ตามตีเสมอได้เป็น2-2นะครับก็ถือว่ารอดตายแบบหวุดหวิดครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็มีดีที่ตัวรุกข้างหน้านะครับพวกอีวานโตดี้อะไรพวกนี้ทำกันได้ดีนะครับแล้วก็แบรนด์เอมโบโมนะครับ2คู่กองหน้าฟอร์มดีนะครับตัวที่คาดว่าจะลงนะครับก็น่าจะเป็นชุดเดิมที่เจอกับเลสเตอร์นะครับประตูเป็นดาบิดรายาเหมือนเดิมนะครับแนวรับอารอนฮิกกี้เบนมีลิโกเฮนรี่นะครับ ทางด้านของปอนตุสยันเซนนะครับเป็น4กองหลังนะครับแล้วก็2คู่กองกลางครับวิตาลีจาเนลจับคู่กับคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับแล้วก็มีมาเทียสยันเซนเป็นตัวรุก ข้างหน้านะครับส่วน3ตัวรุก กองหน้านะครับก็มีอีวานโตนี่นะครับยอนวิซ่าแล้วก็บรานเอมโบโมนะครับก็เป็น3ตัวรุกข้างหน้านะครับก็ ถือว่าเป็นชุดเดิมนะครับมีดีที่กองหน้าส่วนทั้งฝั่งของแมนยูนะครับ มาร์ซิยาวน่าจะยังเจ็บอยู่นะครับไม่น่าจะไหวแล้วก็รวมไปถึงเปริสตี้ดาวรุ่งที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนที่ต้องเช็คความฟิตนะครับก็มีทางด้านของโรนัลโด วาราและก็ลินเดเลิฟนะครับเช็คความฟิตว่าจะลงเป็นตัวจริงได้หรือเปล่าก็ตัวที่คาดว่าจะลงนะครับก็มีดาบิด DKR ครับแนวรับก็เหมือนเดิมครับดาโลแม็กควายลิซโดมาติเนสแล้วก็ลุกชอนะครับส่วน3กองกลางก็มีบูโน่แล้วก็คู่หูบันเทิงยังอยู่นะครับ แม็กโทมิเน่แล้วก็เฟร็ดนะครับแล้วก็3ตัวรุกข้างหน้าก็เป็นซานโชรัตฟอร์ดแล้วก็อีริกเซนในระบบ false nine เหมือนเดิมนะครับทางสื่อคาดว่าจะยังคงจัดชุดเดิมไปก่อนเกมล่าสุดก็ไปแพ้มาครับโอ้โหคาบ้านเลยนะครับ2-1นะครับแพ้แบบเล่นเอาช็อกเลยครับเปิดสนามเจอกับไบรตันนะครับก็ดูแล้วยังตามหาตัวใหม่อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าหรือกองกลางแต่ก็ยังไม่ทันเกมนี้แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่า น่าจะใช้ชุดเดิมไปก่อนแล้วก็โอ้โหชุดเดิม แม็กเฟสก็มีปัญหาบูโน่ก็ไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีครับแรดฟอร์ดก็ไม่ดีทั้งทีมมีดีอยู่คนเดียวแค่อีริกเซนนะครับดูแล้วมุมเสมอจ๋าๆน่าจะมีนะครับในเกมเป็นเยือนด้วยผมก็เชื่อว่าไม่น่าไปชนะเบรนท์ฟอร์ดได้เพราะเบรนท์ฟอร์ดก็น่าจะเหนียวแน่นพอตัวนะครับดูแล้วทรงน่าจะออกมาเสมอสูงทีเดียวนะครับเอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็กลับมาเจออาจารย์อู๋อุดมศักดิ์ได้ใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ